มีหลาย ๆ ท่านมาหลังบ้านของหมอเช่นกัน คุณหมอครับ ตกลงผมจะเชื่อหมอไหนดี หมอบางคนเขาก็บอกว่าให้กินวิตามินซีวันละแค่ หกสิบ มิลลิกรัม อันนี้หมอต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนที่หมอจะมาเรียนแพทย์แผนไทยเนี่ยหมอจบวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการอาหารมาหรือที่เรียกว่า food sci จบ food sci มาก่อนแล้วก็พอหลังจากนั้น หมอก็ได้มาต่อนักธรรมชาติบำบัดกับท่านอาจารย์สุทธิวัฒน์คำพาอยู่หลายปี รวมถึงการดิ่งเพนดูลัมด้วย แล้วก็ได้มาต่อแพทย์แผนไทย องค์ความรู้ของหมอเนี่ยส่วนหนึ่งจะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์ที่หมอได้จบมา แล้วก็เป็นธรรมชาติบำบัดตามด้วยการแพทย์แผนไทย จริง ๆ แล้วคนเราเนี่ยสามารถที่จะกินวิตามินซีได้วันละ สองพัน ถึง หกพัน มิลลิกรัมด้วยซ้ำร่างกายเราทุก ๆ สอง ชั่วโมงเนี่ยดูดซึมวิตามินซีได้แค่ครั้งละไม่เกิน สามร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัม เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยมากขึ้นก็คือเขาก็จะเป็นยาเคลือบเคลือบเป็นชั้นเป็นชั้น แต่อย่าลืมไปว่าวิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำวิตามินซีพอผ่านที่น้ำลายคอแม้กระทั่งไหลลงมาตามหลอดอาหารตกไปที่กระเพาะอาหาร คือบอกได้เลยว่า มันเป็นน้ำทั้งหมดเลย สิ่งที่ตามมาก็คือ มันละลายมันถูกดูดซึมถูกย่อยสลายไป แล้วอย่างที่บอกว่าถ้าสองชั่วโมงเนี่ยก็คือมันจะดูดซึมไปเต็มที่ก็คือไม่เกิน สี่ร้อย มิลลิกรัม ถ้าเรากิน ห้าร้อย มิลลิกรัม ก็จะเหลืออีก หนึ่งร้อย มิลลิกรัม หรือถ้ากิน พัน มิลลิกรัม ก็จะเหลือ หกร้อย มิลลิกรัม สิ่งที่ตามมาก็คือมันเกิดการตกตะกอนแล้วมันก็จะไปอยู่ตามท่อปัสสาวะ ก็จะกลายเป็นนิ่วในท่อปัสสาวะ หรือเป็นนิ่วในกรวยไตได้เร็วๆนี้หมอจะเปิดกลุ่ม ให้ความรู้ฟรี ถ้าใครสนใจบอกได้นะคะ ว่าสนใจหมอเปิดกลุ่มแล้วหมอจะได้ดึงเข้าไป เพื่อที่จะได้มีการสอนในเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพองค์รวม จริงๆแล้วเนี่ยแผนไทยของเราเนี่ยเขาจะบอกว่าการรักษาโรคเนี่ยรางเนื้อชอบรางยา สวัสดีค่ะ คุณปริชัดโอ้โทษนะครับ ข้อความหมอมันเพิ่งขึ้นที่บอกว่าสมุทรปราการร้อนมาก อังกฤษหนาวมากค่ะ ช่วงนี้ต้องดื่มวิตามินซีค่ะคุณหมอ อย่างที่หมอบอกไปอะค่ะ ว่าวิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินตัวเดียวที่ร่างกายเราไม่สามารถที่จะสังเคราะห์ขึ้นมาได้ สัตว์ไม่ว่าจะเป็นช้างที่แอฟริกาใต้เป็น หมีแพนด้าเขา ไม่ไม่ติดโควิด หรือแม้กระทั่งสุนัขหรือน้องแมวที่เลี้ยงตามบ้านทำไมเขาไม่ติดโควิดไปด้วย เพราะว่าสัตว์เหล่านี้เขาสามารถที่จะสังเคราะห์วิตามินซีขึ้นมาเองได้ ถึงทำให้เขาอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็รอดพ้นจากการที่ติดโควิด วิตามินซีอย่างที่หมอไม่ไม่รู้เมื่อกี้เข้ามาทันหรือเปล่าว่าวิตามินซีเนี่ยร่างกายเราสามารถที่จะรับได้ถึง สองพันถึงหกพัน มิลลิกรัมต่อวัน แต่ที่ร่างกายขาดไม่ได้เลยก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะก็ควรจะหาเป็นแบบ buffer ทาน วิตามินซีคือกรด ascorbic acid เพราะฉะนั้นในเมื่อความเป็นกรดเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด ระคายเคืองกระเพาะ
เพราะแพทย์แผนไทยไม่ได้มีดีแค่การนวด แพทย์แผนไทย แพทย์ของแผ่นดิน หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ